มาแล้วครับท่านผู้ชมเจอกับโชคลาภแห่งไมดัสเทพเจ้าไมดัสครับเกมใน เกมสุดฮอตในการทำกำไรเลยครับเกมนี้ฮะ bet ยี่สิบเข้าไปเลยครับผมอย่ารอช้าลีลาครับ scatter สามตัวมาหรือเปล่าครับอื้อหือโอเคแตกไปก่อนครับจังหวะนี้รอลุ้นตัวที่สามอีกครั้ง ไป คูณมาอีกครับเอาได้ลุ้นอีกครั้งหนึ่งครับผม นี่เป็นไงล่ะครับปั่นทีเดียวแตกเป็นไงล่ะครับพี่ๆ เป็นไงครับจัดไปเลยหมุนแบบ free spin ครับผม สวยงามเลยครับตอนนี้ครับสัญลักษณ์วายมาแบบนี้ก็ตูแตกไปเต็มจออย่างนี้เลยครับโอ้โห รับเงินรางวัลก้อนโตมาหือมากันไปเลยครับท่านผู้ชม โอ้โหมีรางวัล mega ซะด้วยครับ super mega มาด้วยครับโอ้โห เป็นไงล่ะครับผมปั่นสองทีแตกทีเป็นแสนครับอือหือ เป็นไงยังไม่หยุดครับ สองพันสองครับอือหือ ปั่นสองทีแตกเป็นแสนเลยครับนี่โอ้โห ไม่ธรรมดากันเลยครับกับไมดัสครับเทพเจ้านี่ฮะสล็อตตัวนี้ครับ นี่คูณ ห้ามาแล้วครับคูณสิบมาหกสิบเอ็ดไปสองครับอือหือ คูณสิบเอ็ดมาแล้วครับอีกสอง free spin ครับช็อตไหม จะช็อตไหมครับเนี่ยโอ้โห รับเงินรางวัลรวมไปเลยครับสองพันสองร้อยสามสิบแปดครับอือหือปั่นสองทีแตกเป็น แสนเลยครับผมบอกเลยครับเทพเจ้าไมดัสสุดโหดจริงๆครับนี่เล่นแค่ bet ยี่สิบนะครับท่านผู้ชม พี่ๆเพื่อนๆก็ดูเอาเองนะครับนี่ครับ bet ยี่สิบครับ เล่นแต่แบบโคตรโหดเลยครับเนี่ย มีใครสนใจเข้าไปเล่นได้เลยครับนี่หรือว่าเล่น bet สูงๆนี้ก็น่าสนใจครับลอง bet เก้าสิบอะไรแบบนี้ นี่เลยครับ bet ร้อยแปดสิบอย่างนี้ก็น่าสนใจนะครับเนี่ย ปั่นไปเลยครับไม่ต้องกลัวครับนี่ฮะหลังวายมาพร้อมกับมือเสกวันนี้คูณสามมาแล้วครับอือหือ นี่มาแบบนี้เลยครับวายมาอย่างนี้ก็แตกคูณสามไปแบบนี้เลยครับพวกนี้ก็แจกไลค์มาอีกครับ ไหลได้ไหลแล้วไหลรัวๆมากเลยครับเกมนี้ครับ ท่านผู้ชมสนใจกดเข้าไปเล่นได้เลยครับสนุกสุดมันอย่างแน่นอนกับไมดัสครับ ปั่นทีสองทีแตก เป็นแสนอย่างแน่นอน นับว่าเป็นเกมหาเงินหาทำกำไรสุดทิศไปเลยครับ เล่นได้ทุกวี่ทุกวันทุกเวลากันเลยทีเดียวสำหรับเกมนี้ครับกำไรอย่าง ง่ายๆแบบนี้เลยครับนี่คูณสองคูณสามปุ๊บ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 อย่างนี้เลยครับนี่ไหลยาวมาอีกครับแบบนี้ครับโอ้โหกล่องตกลงมาเกือบแตกไหลอีกเลยนะครับ เป็นไงล่ะครับสำนักวายแบบนี้กับแก้ววายโอ้โหแตกไปสิครับแบบนี้พร้อม scatter มาอีกหนึ่งตัว โอ้ปั่นให้ดูอีกสักหน่อยแล้วกันนะครับผมเนี่ยครับตอนนี้ปั่นแค่ สองสามทีก็กำไรแล้วครับมาเล่นได้เลยครับสำหรับใบพระเจ้าไมดักเกมนี้คูณสามไปสิครับแบบนี้สิครับ คูณสี่ไปเลยครับโอ้โห ครับ เห็นไหมครับแค่นี้ก็บวกกันง่ายๆนะครับกดเข้าไปเล่นกันได้เลยครับพี่ๆเพื่อนๆ